เนื้อกรอบโคตรเทพเลย กรึบกรับกรึบกรับเลยอ่ะ ดีจริง
เนี่ยร้านนี้เขาบอกเขาต้องเลือกส่วนที่ดีที่สุด
สายเนื้อต้องร้านนี้นะประสิทธิ์โภชนาเป็นร้านที่คนถิ่นแนะนำเลยว่ามาต้องกิน The best of the best เด็ดจริง
ดูลายเนื้อดูลายเนื้อ
แล้วที่นี่นะคนขอนแก่นไม่กินดิบติดเปรี้ยวนะฮะแต่เค็มๆนัวๆลุย
คนขอนแก่นกินค่อนข้างมีรสหนักไปทางเค็ม
ตึกตัง นี่ฮะน้ำจิ้มขมเต็มเต็มหนึ่งเฮ้ยพี่ร้านนี้เผ็ดดีว่ะลุยฮะ
เผ็ดเหรอ ตายละฉันต้องจิ้มน้อยๆละ
นี่คือประสิทธิ์โภชนานะฮะอีกหนึ่งร้านเก่าแก่ดั้งเดิมที่ขอนแก่นนะฮะห้ามพลาดนะครับสายเนื้อต้องร้านนี้นะฮะนี่ย่างเตาถ่านอยู่เลย นี่คือเสือร้องไห้ของร้านประสิทธิ์โภชนานะฮะดูไฟดิไฟลุกมากโอ้โห เวลามันเดือดๆนี่แบบน่ากินมากโอ้โหสุดยอด
เตาเมื่อกี้ก็มาอยู่นี่แล้วนะจ๊ะ
เสือร้องไห้นะฮะชิ้นติดมันนะครับและตามที่บอกนะฮะแจ่วใส่ขมนี่คือ signature ต้องกินมากของที่นี่
ต้องกินมาก
ต้องกินแบบกินเยอะๆมากๆนะฮะ
เธอกินมากตลอดพูดเลย
นี่ฮะแจ่วใส่ขมครับลุยฮะ
เลิศเลอไหม
เนื้อแบบถิ่นๆจริงๆอ่ะมีความเหนียว แต่มีความหอมมีความกรึบกรับของมันดีมาก โดน ชอบมาก
อันนี้คือพริกเหรอ
เคี้ยวมันมากโคตรชอบเลย ตอนบ้านๆหนึ่ง
เขาย่างถ่านได้เหรอเนาะ
แล้วก็นี่ฮะ
อันนี้ก็ต้องสั่ง
แจ่วฮ้อนเนื้อกรอบเลยเขาบอกเป็นเนื้อลายจริงโอ้ว่ามันคือเนื้อกรอบนะ ตัวหนึ่งมีนิดเดียวเองอ่ะ คือดีมาก
คือส่วนนี้ในเนื้อในวัวตัวหนึ่งมีน้อยมาก
นี่ มีน้อยฮะต้องคัดมา เนื้อกรอบนะฮะ
นี่คือแจ่วฮ้อนนะแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนนะครับแกว่งๆแบบนี้นะฮะดู texture มันแทรกอย่างเงี้ยเอ็นแทรกๆเลย
น่าจะนุ่มน่าจะนุ่ม
น้ำจิ้มขมนะฮะ โอ้โหความฟินขั้นสุดครับมา
บ้าจริงอ่ะ
ลุยฮะ โอ้โหต้องเบิ้ล
เบิ้ลอะไรเบิ้ลเนี่ยเหรอ
จะบอกว่าเนื้อกรอบดีมาก ผ้าคีริ้ว ผ้าคีริ้วนะ
ทำไมจ๊ะ
เวลาจิ้มกับน้ำจิ้มขมนะ มันสุดจริง เพราะว่า
แล้วแต่คนบางคนก็ชอบเนาะบางคนก็
ผมชอบขมมากเลยครับวางแล้วครับมาครับ
แต่อบชอบ ข้าวอ่ะขอบคุณค่ะ
นี่ฮะน้ำจิ้มขมเต็มเต็มหนึ่งเฮ้ยพี่ร้านนี้เผ็ดดีว่ะลุยฮะ
เผ็ดเหรอ ตายละฉันต้องจิ้มน้อยๆละ
ดูกลับมาก
อันนี้ให้ดูนิดนึงนะคะนี่คือคอหมูย่างของวดีนะจ๊ะ
นี่มือของก็ดีนะฮะชิมให้ดูมาคอหมูย่างเขาเป็นยังไงชิ้นติดมันนี้นะครับ
ชิ้นติดมันคือดี
คือฟินมาก
อย่าเยอะเลยละ
ลุยครับ หอมมาก
ใช่ไหม
อันนี้คือดีมาก
ร้านนี้เขาย่างของเก่งเด้อ
เขาหมักเข้าเนื้อมากย่างถ่านไง
อันนี้คือ ซุปแจ่วฮอนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมีอีกซุปหนึ่ง
คือแจ่วฮอนนะฮะ
รสชาติไม่เหมือนกัน
โหอันนี้แบบนัวนัวนัวแบบสดได้สบายๆ มีความหอมเครื่องเทศมากส่วนอันนี้คือ
อันนี้คืออะไรคะ
นี่เรียกว่าอะไรนะต้มแซ่บเนื้อลาย
โอ
ต้มแซ่บเนื้อ้ลายฮะ ชิมน้ำก่อน
อธิบายความต่างเลยนะคะคุณไม่ใช่ชิมอย่างเดียว
อันนี้มีความเค็มแต่จะมีความเปรี้ยวความอะไรเพิ่มขึ้นมาคล้ายๆกันแต่อันเนี้ย
ต้มแซ่บมีความเชงเหรอ
เขาใช้สายเขาไม่ได้แบบชวนที่นี่ไม่กินรสชาติจัดจ้านมากนะ
แต่คนที่นี่ไม่ได้กินจัดมาก
ไม่ได้เนื้อลายฮะ
ที่นี่ไม่ได้กินอาหารรสจัด
ชิมผมก่อน กินขมที่เด็ดจริงชอบมากเลย นี่ฮะ นัวๆหยดๆนะฮะ มาครับ ลุยฮะ
เอาเขาไม่ได้กินเป็นซุปเหรออันนี้
มันเกือบมากเลยอ่ะ ที่นี่ใช้เนื้อดีมากนี่คือลิ้นย่างนะฮะย่างแบบแห้งๆหน่อยนะตามสไตล์ของร้านนี้ ย่างถ่านมาชิมขมเหมือนเดิมครับมาฮะ ลุยครับ ร้านนี้ texture หนึ่งดับที่เคี้ยวจริงร้านแบบ
เรามีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะคลิปนี้
สไตล์ของคนที่นี่เลยอ่ะ
ควัน
อันนี้ฮะ ลาบเนื้อ ครับผม มาฮะ ลุยครับ ลาบเนื้อดีมาก
ดีมากเหรอ
หอมเนื้อมากกลมกล่อมรสชาติไม่จัดมากแต่ว่าหอมเนื้อจริงเนาะ ได้เลยอ่ะ ประสิทธิ์โภชนานะฮะแนะนำให้มาตำนะไม่ผิดหวังจริงสุดยอดครับเฉียบมาก
สายเนื้อต้องปลื้มว่าสั้น
โดนมาสั้น
<laughs>